การรวมร่างเนี่ยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมาได้ แต่ถ้ารวมร่างผิดวิธีปุ๊บเรียบร้อยฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่อง Dragon Ball นะครับวันนี้ผมจะเอาประเด็นหนึ่งที่เรียกว่าก็น่าสนใจสำหรับตัวผมนะครับแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะสำหรับแฟนๆที่ดูเรื่อง Dragon Ball มาอย่างยาวนานครับคือเรื่อง Dragon Ball นะครับต้องบอกเลยว่ามันมีวิธีการต่อสู้อันหนึ่งที่โคตรเด็ดเลยก็คือเรื่องของการรวมร่างแล้วก็เข้าต่อสู้กับศัตรูนั่นเองนะครับซึ่งการรวมร่างในเนื้อเรื่องใหญ่ๆเลยนะก็คือจะมี2แบบนะครับก็คือการฟิวชั่นก็ได้หรือจะเป็นการใช้โปตาร่าในการฟิวชั่นก็ได้ครับซึ่งเวลาฟิวชั่นหรือใช้โปตาร่าในการรวมร่างออกมาแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าพลังต่อสู้ของคนคนนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นแบบทวีคูณครับผมคือมันไม่ใช่แค่ว่าพลัง1ล้านบวก1ล้านนะครับมันอาจจะเป็นพลัง1ล้านคูณ1ล้านเลยก็ว่าได้เรียกว่าพลังก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับแต่ทีนี้เนี่ยผมก็ไปเจอวิธีการรวมร่างที่ผมใช้คำว่าการรวมร่างสุด fail ตามชื่อคลิปไปเลยนะครับซึ่งการรวมร่างเนี่ยถ้าเกิดว่าทำถูกวิธีมันก็จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้แต่ถ้าทำผิดวิธีหรือไปฟิวชั่นในรูปแบบที่ไม่ควรจะทำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนคนนั้นอ่อนแอลงหรือทำให้การต่อสู้นู่นนี่นั่นไม่คมเฉียบดังเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็คัดออกมาเป็นประมาณ5ตัวละครก็แล้วกันนะครับที่เรียกว่ามีการรวมร่างแบบ fail ให้เราได้เห็นกันนะแล้วก็เป็นวิธีการรวมร่างแบบทั้ง2อันเลยนะครับก็คือจะเป็นฟิวชั่นแล้วก็การใช้โปตาร่านะรวมกันแล้วก็จะมี5ตัวละครนี้โดยที่ว่าผมจะบอกให้ว่าเขา fail ยังไงนะครับผมแล้วก็ความ fail ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนี้เป็นการตีความจากตัวผมเองวิเคราะห์จากตัวผมเองด้วยนะครับก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูล Official ซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูไปก่อนนะครับแล้วก็มีประเด็นตรงไหนไว้พูดคุยกันก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้อีกทีนึงนะแน่นอนครับผมตัวละครแรกเลยก็ต้องเป็นตัวละครที่เราได้เห็นกันตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับที่มีการฟิวชั่นนะในดราก้อนบอลแซดภาคจอมมารบูครับผมตอนนั้นก็คือโกคูอยู่ที่โลกหน้านะครับเบจิต้าก็ตายไปแล้วใช่ไหมคนที่พอจะต่อกรกับจอมมารบูณเวลานั้นได้ก็คือโกเทนคุสนั่นเองครับซึ่งตัวโกเทนคุสเองเนี่ยครับผมเขาก็มีการฝึกฝนนะครับโดยตัวของโกเทนแล้วก็ตัวของทรังส์ในการที่จะต้องระบำฟิวชั่นให้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับซึ่งตัวโกคูก็มีการสอนให้กับทรังส์แล้วก็โกเทนครับซึ่งการเรียนรู้ของทั้งสองคนนี้ก็ไปได้ค่อนข้างดีแล้วก็ถึงคราวที่จะได้ฟิวชั่นกันออกมาสักทีหนึ่งนะซึ่งโกเทนกับทรังส์นะครับการฟิวชั่นครั้งแรกผมตลกมากออกมาเป็นน้องที่มีหน้าตาอ้วนปุ๊กตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือโกเทนคุสนะครับเขาน้องเขาบอกเองเลยนะว่าเขาชื่อโกเทนคุสครับผมแต่ว่าเป็นโกเทนคุสที่มีความผิดฟอร์มนั่นเองครับคือเราต้องเท้าความกันตรงนี้นิดนึงนะครับว่าระบำฟิวชั่นมันต้องมีการระบำให้เกิดท่วงท่าที่สะท้อนกันแบบสมมาตรเป๊ะ 100% ครับซึ่งความ fail ที่ออกมาเป็นโกเทนคุสอ้วนนันนี้นะครับผมมันเกิดจากการที่ว่าจังหวะที่มีการยื่นแขนออกไปก่อนที่จะประกบนิ้วกลับมาเนี่ยทรังส์เขายื่นนิ้วออกไป1นิ้วครับผมทำให้เกิดการฟิวชั่นที่ออกมา fail แบบนี้นั่นเองครับซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกของการฟิวชั่นให้เห็นเลยนะครับก็จะมีตัวละครอย่างยำฉาอย่างเงี้ยผมชอบการวิเคราะห์ของยำฉามากครับยำฉาบอกว่าโกคูนี่มันใช้ได้เลยนะเห็นว่าจอมมารบูอ้วนๆอย่างนั้นแล้วก็ต้องใช้โกเทนคุสอ้วนๆแบบนี้ในการที่จะไปต่อสู้กับมันสินะเรียกว่าเป็นวิธีการต่อสู้แบบตาต่อตานั่นเองครับซึ่งมันคือการฟิวชั่น fail นะครับพิโกโลก็มีการมาอธิบายนะว่าการฟิวชั่นมันจะต้องระบำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สั่งให้โกเทนคุสเนี่ยรีบคืนร่างเดิมโดยด่วนครับแต่โกเทนคุสก็ไม่สามารถแยกร่างออกมาได้ทันทีนะครับผมต้องรอ 30 นาทีแล้วก็แยกออกมาครับแล้วการฟิวชั่นสุด fail ของโกเทนคุสก็มาต่อเลยครับผมรอบที่2รอบที่2นี่ก็ระบำฟิวชั่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับผมจังหวะที่นิ้วประกบกันมันเกิดความเหลื่อมของนิ้วครับไม่เป๊ะนั่นเองนะพอนิ้วเหลื่อมกันปุ๊บเนี่ยทำให้เกิดเป็นโกเทนคุสที่มีลักษณะผอมกระหร่องแบบนี้นั่นเองครับเรียกว่าไอ้ร่างอ้วนเมื่อกี้นะครับกับไอ้ร่างผอมกระหร่องนี่นะเหมือนจอมันบูนะจอมันบูก็มีร่างอ้วนแล้วก็ร่างผอมกระหร่องที่มาต่อสู้กันแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์บูนะอันนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญนะครับผมแต่ว่าโกเทนคุสที่ออกมารอบนี้นะเกิดเป็นร่างนี้ขึ้นมาและก็ต้องเหมือนเดิมครับผมรออีก30นาทีร่างฟิวชั่นคลายปุ๊บก็ฟิวชั่นกันใหม่อีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งการฟิวชั่นรอบที่3นี้นะครับก็ทำให้เกิดโกเทนคุสที่เป็นตัวสมบูรณ์แล้วนะครับผมกลายเป็นเด็กที่มีความแก่แดดนิดนึงนะครับคือแบบมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากเลยซึ่งตัวนี้เราก็จะได้เห็นว่าการฟิวชั่นที่ออกมาเป็นคนหนึ่งคนแบบนี้ชื่อเดียวกันเป็นโกเทนคุสแบบนี้แต่มีฟอร์มที่มันแตกต่างกันเกิดจากการที่ว่าระบำฟิวชั่นไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยก็จะทำให้โกเทนคุสที่เป็นร่างอ้วนหรือร่างผอมเนี่ยไม่มีความสามารถในการต่อสู้และแน่นอนว่าเขาก็ต้องตระหนักว่าเขาต่อสู้กับใครไม่ค่อยจะได้มั้งอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบว่าดูจะไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าพอกลายเป็นโกเทนคุสที่สมบูรณ์แบบนี้ปุ๊บเรียกว่าเป็นเด็กแก่แดดเด็กแก่นที่เรียกว่ามีความมั่นใจขั้นสุดนะครับว่าสามารถกำจัดจอมมารบูได้แต่ว่าสุดท้ายร่างนี้ก็ไปโดนจอมมารบูกระทืบกลับมาสเละเลยนั่นเองครับตัวลูกแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็ต้องเป็นตัวพ่อบ้างนะครับก็คือโกคูกับเบจิต้าครับซึ่งการฟิวชั่นนะครับผมของทั้งสองคนนี้นะถ้าเป็นร่างที่ถูกต้องเขาจะเรียกว่าโกจิต้าครับซึ่งโกจิต้าเนี่ยเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบแข็งแกร่งมากปรากฏตัวขึ้นมาให้เราเห็นใน movie ของจาเนมป้าแล้วก็ใน Dragon Ball GT เราก็จะได้เห็นโกจิต้านะครับซึ่งแน่นอนว่าทั้งใน movie ของจาเนมป้าทั้งใน Dragon Ball GT เนี่ยมันไม่ถูกนับอยู่ในจักรวาลหลักนะครับแต่ในของ movie โบลี่นะครับก็มีการเอาโกจิต้าเข้ามาใส่อย่างเป็นทางการเท่ากับว่าในตัวตนของจักรวาลหลักเนี่ยมีโกจิต้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทีนี้ผมใช้คำว่าการฟิวชั่นแบบ fail ของโกจิต้าเนี่ยเกิดขึ้นหลักๆ3ครั้งด้วยกันนะครั้งที่1ก็คือเอาเป็นใน movie ของจาเนมป้าก่อนเลยนะครับใน movie ของจาเนมป้าเนี่ยต้องบอกว่าโกเทนคุสเนี่ยต่อให้เป็นฟอร์มไหนคือชื่อเดียวกันหมดนะครับแต่ว่าใน movie ของจาเนมป้ามันจะมีการฟิวชั่นที่เวจิต้าทำมือไม่ตรงกับโกคูครับจังหวะที่นิ้วต้องประสานกันเนี่ยเวจิต้าดันกำหมัดพอดีมันเลยเกิดเป็นร่างฟิวชั่นที่ fail ขึ้นมานะครับผมซึ่งร่าง fail ของการฟิวชั่นโกคูกับเวจิต้าครับจากเดิมที่ควรจะชื่อโกจิต้าใช่ไหม อันนี้ก็คือมีการบอกชื่อเป็นทางการนะครับว่าชื่อเบคูนั่นเองครับเบคูก็คือเอาเบจิต้ามารวมกับโกคูเหมือนกันแหละแต่ว่าสลับตำแหน่งของชื่อกันนั่นเองนะซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเบคูเนี่ยก็เหมือนกับโกเทนคุสที่ออกมาร่างแรกเลยนะครับคือแบบอ้วนตุ๊บเลยสู้จาเนมป้าก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้แล้วพอมาเป็น movie ของโบรลี่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตอนที่โกคูกับเบจิต้าสู้กับโบรลี่อยู่แล้วก็เอาไม่ไหวว่ะไม่น่าจะเอาลงแล้วไอ้ตัวนี้มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วโกคูกับเบจิต้าก็ไปพักรบนิดนึงนะครับไปเจอพิโกโร่และทีนี้ก็ให้พิโกโร่คอยดูระบำฟิวชั่นซิว่ามันฟิวชั่นตรงไหมเผื่อเกิดเหตุสุดวิสัยฟิวชั่นไม่ตรงขึ้นมาปุ๊บจะได้รีบฟิวชั่นใหม่นะครับโกคูกับเบจิต้าก็มีการฟิวชั่นกันนะตรงนั้นครับซึ่งอันนี้เกิดความ fail ขึ้น2รอบนะครับผมรอบที่1คือนิ้วไม่ตรงกันอีกแล้วครับพอนิ้วไม่ตรงกันรอบแรกเนี่ยกลายเป็นโกจิต้าที่อ้วนหรือจะเรียกว่าเบคูตามแบบฉบับของ movie จาเนมป้าก็ได้เป็นข้อสังเกตให้อีกอย่างหนึ่งว่าแม้ว่าความ fail มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าความ fail ของโกเทนคุสที่เอานิ้วมาประสานไม่ตรงกันเนี่ยมันจะกลายเป็นโกเทนคุสผอมแห้งใช่ไหมครับแต่ว่าของโกคูกับเบจิต้าถ้านิ้วไม่ตรงกันจะกลายเป็นโกจิต้าที่อ้วนตุบแบบนี้ครับผมและทีนี้เนื่องจากว่ามัน fail สภาพนี้เอาไปต่อสู้กับโบลี่ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมก็ต้องทำการฟิวชั่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ step เดิมรอ30นาทีแล้วก็รอจังหวะเวลาที่ให้ฟิวชั่นมันสามารถทำได้อีกรอบหนึ่งแล้วทีนี้ก็มีฟิวชั่นรอบ2ออกมาเป็นโกจิต้าที่ผอมแห้งแรงน้อยแบบนี้เหมือนกันครับผมซึ่งความผิดพลาดครั้งนี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นใหม่ก็คือว่าเบจิต้ากับโกคูตอนประสานท่ากันนะครับมันจะมีองศาร่างกายที่ไม่ตรงกันซึ่งโกคูอยู่ที่45องศาเบจิต้า60องศามีการสะท้อนกันไม่สมมาตร 100% อย่างนี้ปุ๊บทำให้โกจิต้าออกมา fail ด้วยประการฉะนี้ครับเหมือนเดิมครับผมรอ30นาทีเสร็จปุ๊บก็ฟิวชั่นใหม่เป็นโกจิต้าซึ่งอันนี้แบบโคตรเท่เลยนะครับผมเป็นการปรากฏตัวของโกจิต้าในจักรวาลหลักครั้งแรกครับถ้าใครได้ดูใน movie ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าโกจิต้าเองเขาก็เท่นะแล้วก็ดูมีความสุขุมของเขานะครับผมก็คือเอาโกคูกับเบจิต้ามาผสานกันเนาะแล้วทีนี้ผมชอบมากก่อนที่จะไปต่อสู้นะครับขอตั้งชื่อไว้นิดนึงแล้วกันตอนของโปตาร่าเนี่ยชื่อว่าเบจิโต้ใช่ไหมคราวนี้ขอชื่อว่าโกจิต้าก็แล้วกันอย่างนี้แล้วก็ไปต่อสู้กับโบรลี่กันอย่างดุเดือดครับการรวมร่างแบบ fail ๆก็จะเกิดขึ้นใน2คู่นี้แหละครับผมก็คือในการใช้วิชาการฟิวชั่นนะครับแต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่ใช้โปตาร่าแบบ fail ๆที่เห็นในดราก้อนบอลกันนะครับผมซึ่งมี3ตัวละครเลยนะเริ่มที่ตัวละครตัวแรกนะครับผมท่านมหาเทพไคโอชิน15รุ่นก่อนทำการฟิวชั่นกับยายแม่มดครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของโปตาร่าเนี่ยก่อนที่ท่านไคโอชิน15รุ่นก่อนจะให้โกคูไปต่อสู้กับจอมันบูแล้วก็ให้โกคูได้ฟิวชั่นกับโกฮังใช่ไหมตอนนั้นนะท่านปู่ก็มีการเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเป็นไคโอชินที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาก็เหมือนกับไคโอชินยุคปัจจุบันเนี่ยแหละครับแต่ทีนี้เนี่ยครับคือมีแม่มดคนหนึ่งนะเอาต่างหูของท่านมหาเทพไคโอชินขโมยไปพอขโมยไปเสร็จปุ๊บก็เกิดการรวมร่างกันเท่ากับว่าร่างแก่ร่างปู่ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการที่ว่าอายุไขค่อยๆดำเนินไปแก่ลงแก่ลงแล้วก็หน้าแก่แบบนี้แต่มันเกิดจากการที่รวมร่างกับแม่มดครับโดยที่ว่าการรวมร่างครั้งนี้เนี่ยจิตส่วนใหญ่ก็คือยังเป็นของท่านไคโอชินอยู่นะแต่ว่าเขาก็ได้รับวิชาต่างๆนานาของแม่มดมาทำให้เขาสามารถใช้วิชาอะไรแปลกๆได้มากขึ้นนะครับผมเหนือกว่าไคโอชินทั่วไปแต่ความ fail ที่ผมให้เนี่ยผมให้ fail ในเรื่องของหน้าตาก็แล้วกันนะครับคือถ้าเกิดว่าฟิวชั่นออกมาดีใช่ไหมมันก็ควรที่จะแบบว่าหน้าตามีความหล่อเหลาแล้วก็น่าดูกว่านี้หน่อยนะครับไม่ได้ fail ในเรื่องของวิชาแต่ fail ในเรื่องของหน้าตาก็ว่ากันไปตามนั้นครับ ตัวต่อมานะครับผมเกิดจากความ fail ที่ใช้โปตาร่าเหมือนกันครับที่จริงจะเรียกว่า fail ไหมก็เรียกว่า fail ได้เพราะว่าฟิวชั่นแล้วมันก็ไม่น่าจะเก่งขนาดนั้นครับตัวละครนั้นมีชื่อว่าโกตานครับผมโกตานเกิดจากการรวมร่างของโกคูแล้วก็ซาตานนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มีประเด็นให้เราพูดคุยกันนะครับคือต้องบอกว่าในของดราก้อนบอล Z เนาะตอนที่โกคูได้รับโปตาร่ามาแล้วใช่ไหมจะไปรวมร่างกับโกฮังแต่ทีนี้การต่อสู้ที่มันดำเนินไปจอมมารบูมันวางแผนดีมากมันบอกว่าไอ้ส่วนหงอนที่ถูกตัดของมันไปเนี่ยมันไม่ยอมเอากลับมาและทีนี้เนี่ยหงอนตรงนั้นมันอยู่ใกล้โกฮังพอดีมันก็เลยใช้หงอนอันนี้ในการดูดกลืนร่างของโกฮังเข้าไปครับและทีนี้พอบูมันกลายเป็น Ultimate บูตัวนี้แล้วปุ๊บโกคูก็เลยมองไปหาว่ามีใครพอจะรวมร่างได้บ้างนะครับเทนชินฮังนอนสลบเหมือดไปแล้วนะครับไม่น่าจะรวมร่างได้ใช่ไหมและทีนี้เหลือเดนเด้กับซาตานแล้วคิดภาพตัวเองรวมร่างกับเดนเด้ซึ่งออกมาก็จะกลายเป็นโกคูกับเดนเด้ไม่รู้อันนี้ไม่มีชื่อทางการนะแต่ว่าพอคิดจินตนาการว่าตัวเองรวมร่างกับซาตานปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวละครตัวนี้ครับซึ่งถามว่าทำไมผมถึงตัดร่างโกคูกับเดนเด้ออกไปแล้วก็เอาร่างที่เป็นโกคูกับซาตานออกมาทั้งที่มันอยู่ในความเป็นจินตนาการของโกคูใช่ไหมครับแต่รู้ไหมว่าตัวของโกตานที่เกิดจากการรวมร่างของโกคูแล้วก็ซาตานที่ใช้โปตาร่าเนี่ยมันกลายเป็นตัวละครที่ไปปรากฏในเกมของ Dragon Ball Z2 นั่นเองครับเป็นเกมของ PS2 เนาะซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็เป็นตัวละครที่เกิดขึ้นมาจากตัวโกคูแล้วก็ซาตานซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ความแข็งแกร่งแล้วนะครับตอนที่โกคูมีการจินตนาการว่าถ้าเขารวมร่างกับเดนเด้ใช่ไหมเขาก็จะไม่เก่งขึ้นเลยเพราะว่าเดนเด้ไม่ใช่คนที่มีพลังสายต่อสู้นะครับพลังต่อสู้มันก็จะคูณกันไม่ได้นั่นเองเนาะส่วนโกคูกับซาตานนะครับผมอันนี้ก็คือรวมร่างแล้วถามว่าจะเก่งขึ้นไหมนะครับอันนี้ตีความจากที่โกคูมีการสื่อสารก่อนนะในของดราก้อนบอลช่อง9อะครับผมที่เป็นฉบับน้าต่อยภาคเนาะตอนนั้นโกคูจะพากด้วยบริบทที่ว่าถ้ารวมร่างกับซาตานพลังจะเพิ่มขึ้นมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นเลยแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าแปลกันตรงๆจากภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าพลังที่มีอยู่ 1,000 จะกลายเป็น 1,001 หรือ 1,001 ใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าอัตราส่วนเท่านี้นะครับมัน 0.1% นะครับมันไม่ใช่ 1% ซึ่งแบบถ้ามองในฐานะนักสู้ของ Dragon Ball นี่คือ 0.1% กับ 1% นี่คือต่างกันมากนะใช่ไหมแล้วทีนี้โกคูเขาก็พิจารณาแล้วนะครับด้วยบริบทที่ว่าถ้ารวมร่างกับซาตานปุ๊บไม่แน่นะพลังจะเพิ่มขึ้นจาก 1,000 เป็น 1,001 นะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่หรือไม่ก็อาจจะอ่อนแอลงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีการวิเคราะห์กันนะครับก็คือเรื่องของซาตานกับโกคูถ้าเขาฟิวชั่นกันเนาะพลังต่อสู้อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าเรื่องของความเป็นมิสเตอร์ซาตานมิสเตอร์ซาตานเขาก็ไม่ใช่ตัวละครที่เลวร้ายแล้วก็อ่อนแอขนาดนั้นนะเขามีความสามารถนะครับผมเป็นถึงนักสู้ชั้นยอดของโลกนะถ้าตัดพวกแบบโกคูพวกแบบซุปเปอร์ไซย่าไปเขาก็ถือว่าเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขามีมากกว่าเรื่องของการต่อสู้คือเรื่องของดวงนั่นเองครับเขามีความโชคดีนะครับผมความโชคดีก็คือแบบว่าอาจจะแบบมีดวงช่วยในการต่อสู้หลบการโจมตีได้ศัตรูไม่กล้าโจมตีอะไรเงี้ยทำให้ศัตรูไขว้เขวอะไรก็ว่ากันไปนะครับสังเกตได้ว่าตอนที่ซาตานมาเจอกับเซลล์ครั้งแรกเซลล์มันฆ่าซาตานได้เลยนะแต่ว่า กูจะฆ่าไอ้คนคนนี้กูก็เสียดายพลังว่ะอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีความสามารถที่เป็นแบบเชิงโชคดีแบบนั้นเข้ามาอยู่ในร่างของโกตานตัวนี้ก็ได้นะครับอันต่อมาอันสุดท้ายนะครับการรวมร่างด้วยโปตาร่าที่ทำให้เกิดความ fail ของการรวมร่างก็คือเทพรวมร่างซามัสนั่นเองครับซามัสเนี่ยเป็นเทพรวมร่างที่เกิดจากการใช้โปตาร่านะครับผมแล้วก็ฟิวชั่นกับโกคูแบล็กกลายเป็นเทพรวมร่างซามัสนั่นเองครับถามว่ามัน fail ตรงไหนนะครับต้องบอกเลยว่าตอนรวมร่างนะครับพลังที่ได้มาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆคือตอนนั้นเนี่ยพอรวมร่างกันปุ๊บถ้าไม่ใช่เบจิโต้ก็ไม่มีใครเอาลงแล้วล่ะครับยกเว้นตอนท้ายที่ทรังส์เขามีการใช้พลังของดาบที่รวบรวมพลังความหวังจากทุกคนมาเนาะในการโจมตีเทพรวมร่างซามัสจนกำจัดไปได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยความ fail มันเกิดตรงไหนครับผมคือต้องบอกว่าความ fail มันเกิดขึ้นทั้งเรื่องของแนวคิดของตัวซามัสเองด้วยนะครับคือซามัสเนี่ยมันมีแผนการใช่ไหมว่ามันจะลบมนุษย์ให้กลายเป็นศูนย์แต่มันดันไปยึดร่างของโกคูมานั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันจะฆ่ามนุษย์ให้หมดจักรวาลไปมันก็ต้องฆ่าโกคูแบ็กด้วยถูกปะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวซามัสมันดันเอาร่างของโกคูแบ็กใส่เข้าไปในตัวของมันทำให้แผนลบล้างมนุษย์ให้กลายเป็นศูนย์ของซามัสต้องล้มเหลวลงนะครับตอนนั้นก็คือเบจิโต้ก็มีการบอกอย่างนี้ไปเนาะแต่ตัวซามัสมันก็ยังแถได้นะครับว่าการที่เอาร่างของโกคูมารวมกับข้านี่นะมันเป็นการบ่งบอกถึงการเอาสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่ามนุษย์มารวมไว้กับข้าและเป็นสัญลักษณ์ที่จะ บ่งบอกว่าโกคูคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นความผิดพลาดของจักรวาลนี้ครับคือมันก็ไปเรื่อยของมันนะ <laughs> แต่ความ fail ของร่างกายหรือพลังอะไรต่างๆนานามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าตัวซามัสที่มีการรวมร่างกับโกคูแบ็กนะครับโกคูแบ็กไม่ได้เป็นอมตะนะแต่ว่าตัวซามัสเป็นอมตะจากการขอพรซูเปอร์ดราก้อนบอลใช่ไหมครับคือการเป็นร่างอมตะแล้วไปรวมร่างกับตัวโกคูที่ไม่ใช่ร่างอมตะปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความเจ็บปวดแล้วก็ร่างมันจะตายได้หรือไม่ได้นะครับมันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นในร่างกายของเทพรวมร่างซามัสนี้แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนับว่ายังมีความเป็นอมตะอยู่ครับร่างเนื้อเนี่ยอาจจะไม่เป็นอมตะแล้วนะเพราะเราจะสังเกตว่าตอนที่ทรังส์มีการโจมตีไปปุ๊บเนี่ยร่างของเทพรวมร่างซามัสก็หายสลายไปใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นอมตะอยู่ก็คือจิตชั่วร้ายจิตใจของคนที่มีการรวมร่างในฐานะที่ว่าตัวเองเป็นอมตะนะครับเราจะได้เห็นว่าซามัสก็ไม่ตายนะหนำซ้ำนะครับมันยังเอาตัวเองโอบล้อมโลกใบนี้โอบล้อมจักรวาลแล้วก็จะกลายเป็นจักรวาลซะเองครับซึ่งตัวนี้แม่งโคตรดราม่าเลยก็คือว่าพอร่างเนื้อของซามัสตายไปใช่ไหมพอกลายเป็นใบหน้าชั่วร้ายของซามัสปกคลุมท้องฟ้าปุ๊บมันก็ฆ่าคนทั้งโลกที่มีอยู่ณเวลานั้นเลยครับเรียกว่าความอมตะกับความไม่อมตะที่ขัดแย้งอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งที่รวมร่างกันด้วยโปตาร่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นการรวมร่างที่เราเรียกว่า fail ก็ได้เหมือนกันคือความขัดแย้งที่มันออกมาจากความ fail ในการรวมร่างครั้งนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมคือเราจะได้เห็นว่ามันมีส่วนร่างที่ไม่ได้เป็นอมตะของตัวซามัสที่เป็นเทพรวมร่างเนี่ยมันเกิดความเน่าเฟะขึ้นมากลายเป็นสีม่วงเขียวครับผมโอ้โหดูแล้วแบบขนลุกมากอะเหมือนเป็นหนอง <laughs> อะไรแบบนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมร่างด้วยโปตาร่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยทำให้เขาแข็งแกร่งสุดๆแล้วก็จริงนะครับแต่ว่า ร่างกายของเขามันก็ดันเกิดความอัปลักษณ์ขึ้นโดยการใส่ร่างที่มีความอมตะและไม่อมตะเข้ามาด้วยประการฉะนี้ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น5ตัวละครที่เกิดจากการรวมร่างสุดเฟลนะครับที่ผมได้เล่าให้กับทุกคนฟังนะก็ถือว่ามีความเด่นชัดนะครับว่าการรวมร่างการฟิวชั่นเนี่ยมันต้องใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็ต้องมีข้อระวังบางอย่างที่เราจะต้องใส่ใจเอาไว้ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะเกิดความ fail อย่างที่ผมได้เล่ามาครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมซึ่งถ้าให้ผมสรุปตรงนี้นะครับจะมีของท่านไคโอชิน15รุ่นก่อนที่มันดูจะไม่ค่อย fail สักเท่าไหร่นะยังดูโอเคหน่อยนะครับแต่ว่าตัวละครตัวอื่นที่มันรวมร่างกัน fail เนี่ยบางตัวก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเจ้าพวกโกเทนคุสกับเบคูอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงมีข้อมูลเพิ่มเติมเสริมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ